โอ้พี่น้องหลังนั้นติดปลาเลย บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังเนาะ โอ้ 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 ปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ บักใหญ่เลย มาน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  โอ้ คิดว่าบ่มีแหละพี่น้องเอ้ย ปลาปล่อยปีกายนี่เด้เนี่ย โอ้ แขบจนแดงพี่น้องเนี่ย โอ้ มานมานมาน เสร็จแล้วก็ได้แต่ปลานิลน้อยนี่พี่น้อง ปลานิลน้อยสามตัว โอ้ นี่ตัวใหญ่พอต้มเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ คิดว่าสิบ่ได้เนาะ เดี๋ยวนี่ตัวใหญ่ โอ้ หลายเลยนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หาขึ้นจากดำไฮ่ดำนาพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากดำนาบ่มีแนวกิน ว่าสิไปหาใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาอยู่ตามหนองเนาะ ขุดเอาขี้กระเดือนก่อน ขี้กระเดือนก็มีแต่ขี้กระเดือนขอด ใส่เบ็ดกบนี่คักแล้วนี่ ปลาก็บ่ฮู้ว่ามีหลายมีน้อยพี่น้องเอ้ย ปลานิล ใส่เอาปลานิลอยู่ในหนอง โอ้โห สิติดเบ็ดหรือบ่ เพราะว่าปีนี้บ่ได้ซื้อปลามาปล่อยเนาะ ปีนี้ อยู่ในหนอง ปล่อยแต่ปีกายนี่ผู้ ใส่เอาปลาเก่าพี่น้องเอ้ย หัวสิติดเบ็ดหรือบ่ พี่น้องเบ็ดเอากะ เบ็ดเก่าแต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ย ลองมาใส่ก่อน หมักเบ็ดเก่านะ บ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่ ใส่แล้วบ่ได้เก็บไว้เนาะ ปะไว้ตากฝนอยู่หลังคอกไก่ เข้าขึ้นสนิม ลองใส่เบิ่ง เจ้าว่าพอได้มาปิ้งบ่จัก ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาอีกแล้ว ก็มีเบ็ด พี่น้อง ใส่เหยื่อไว้ก่อน เบ็ดคันสื่อ เบ็ดคันสื่อพี่น้องเลย ตักเบ็ดก็จะเข้าสนิมนะ กบปีนี้ใหญ่ไว้พี่น้องเลยกบซ้ำ2 นิ้วเลย ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเลยฝนตกลิ้น ใครแน่แต่บ่ค่อยแดดมาได้ ฝนตกมาห้ามแล้วก็แดดพี่น้องเลยแดดใช่ เมื่อได้แดดจะ3-4 มื้อพี่น้องจะไปหาใส่เบ็ดกบตามนา กบก็เริ่มใหญ่แล้วทำ2 นิ้วแล้วพอดีป่นนะ
เอา ก็ออกดอกเลยค่ะ
มันฝนตก
สบายดีเด้อทุกคน
อ้าวฝนกระตกเลยพี่น้องนะ
โอ้ฝนลงแล้ว
ฝนตกเลยละปลาแหลมกินเบ็ด
ยังน่ะกบบ่ฮะ กบหรือเขียด ว้าโดดตวมตวม ฮักขะแยงจืดทั้งนี้แคบนอง ตะกบใหญ่
ปลา เสียบไปรอบหนองเลยพี่น้อง
น้ำจะล้นนอง ดอก นั่งคือดอกเนาะ โอ้ยตัวแน่นๆ หายากแต่ปลานินปีนะหาไร ปลานินตัวทอขี้ตานี่ บักดอก กินปลากันยาก ต้อยดังบักดอกก่อน โอ้ตัวน่าถืออีกแล้วพี่น้อง คือสิใหญ่กว่านี้ตัวนั้นมันสิดึงเบ็ดไปแล้ว โอ้โอ้ เฮ้ยรุดไปแล้วพี่เจ้า โอ้ยเฮ้ยรุดไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่ง กำลังแล่นว่ามันรุดไปซ้ำ ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวมันรุดไปฮะ
เจ้าคันไหนมันรุดคันนี้บ่ เนี่ยรุด เนี่ยลอย โอ้คันนั้นก็ติดเลย
เพื่อเล่นมาหอดไม่ได้รุดก่อนเบ็ดเก่าคุณน่าไปเอาตัวนี้ก่อน รุดไปแล้วฮะ อ้อมก็ห่าน รุดไปแล้วมั้ง ค่อยว่าแล้วนะ เพื่อสิเล่นฮอดบ่อนปลานี่รุดไปวัดผู้ผังผู้กันถือ
เบ็ดเก่า
เบ็ดเก่ามีแต่รุดพอเขาใส่มันก็แบบนี้แหละ นี่จะรุดบางเฮืองหนึ่งสรุปได้ปลาทองโต มันรุดไปเบิด ตากฝนอยู่เก็บไว้ดีนะ
พี่น้องหลังนี้ก็ติดอีกแล้ว บ่ฮู้ว่ามันดึงหรือว่ามันติดเบ็ดเนาะ น่าสิติดเบ็ดพี่น้องเลย ปลานิลน้อย เนี่ยหลังนี้ก็ ดึงซื่อๆบ่ นั่นพี่น้องหลังนี้ติดแล้ว ปลานิลน้อย โอ้ย เดือนก็ออกเลย นิดน้อยพี่น้องเลยก็ได้สองตัว ทางนี้ก็ติดอีกแล้วพี่น้อง ปลาน้อย โอ้ยตัวปลา ผู้พี่น้องหลังนั้นติดปลาเลย บ่หัวเป็นปลาอย่างเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ปลานิ่นน้อยพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปลาพี่น้องเลย โอ้บักใหญ่เลย มาน โอ้คิดว่าบ่มีแหละพี่น้องเลย ปลาปอดพี่กายนี่เลยเนี่ย โอ้ แคบจนแดงพี่น้องเนี่ย โอ้ มาน เสร็จแล้วก็ได้แต่ปลานิ่นน้อยนี่พี่น้องปลานิ่นน้อย3 ตัว โอ้นี่ตัวใหญ่พอต้มเลยพี่น้องเลยปะเนี่ย โอ้คิดว่าสิบ่ได้เนาะ ตัวใหญ่เลยมาน ลังนี่ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องบักใหญ่เลย ถ้าเอาหมูมันบัดนี้ ปลาผู้ลังทางนั้นกะ เจ้าว่าติดปลาแล้วจักฮะ โอ้พี่น้องสองลังเลย มาแล้วมาแล้ว สุดแล้วปะจัก โอ้ยังพี่น้องยัง โอ้โอ้ นี่ มันพี่น้องมัน สองตัวแล้วตัวใหญ่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเถียงเลยพี่น้องยามเบ็ดรอบหนึ่งเนาะ ปลาก็ได้หลายตัวเติบ แต่ปลานิ่นใหญ่สองตัวพี่น้องไว้หันตัวน้อย
โตสำนักเบิดคือสิดี
พอได้ต้มเนาะ ยามเบ็ดรอบแรกพี่น้อง
โตสำ
เกือบรุดนี่กะ
มันรุดยังว่าเบ็ดมันเก่า
เอา เวลาก็มีแต่ปลานิ่นน้อยเนาะ
คำบุรุษได้หลายโตแล้วสำนี้สำนี้
พอได้ต้มกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย
บายแล้วไปต้มไปต้ม
เห็ดกันยังเสียบปลาไว้อยู่เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิไปกู้เอา พอได้ต้มกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอนก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง